ถามไปถามมาคือเขาเป็น เอฟ ซี เรานะครับ คือ
ครับมีคนยโส
ดูดูดูจากผมจากอ่าเซียรังสิตใช่ไหม
ใช่ครับดีใจ
อ๋อ
ดีใจที่เจอตัวจริง หลาย ๆ ที่เลยแหละ ไม่ใช่ที่เซียที่เดียว
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ครับ
หลาย ๆ ที่เลยครับ
เพราะว่า
จะมีร้านพี่อะไรสักอย่าง แล้วพี่ แกชื่อพี่อะไรนะ ผมจำไม่ได้ ผมดูในเซียนั่นแหละ
อ๋อหลายหลายที่ครับ
ครับ
หลายที่ต้อง
ที่เลย
อ๋อต้องขอบคุณนะครับ เป็นเอฟซีตัวจริงจริงนะเนี่ยโอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยินดีที่ได้เจอครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับรับชมรับชมคลิปนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ครับผม
<laughs> โอเคครับ มาเจอเพื่อนๆนะครับ คือต้องถามว่ามามาเลือกอะไรครับวันนี้
ก็หลาย ๆ อย่างครับ
คือ
อาจจะเป็น เอ่อ พวกเครื่องเสียง เน้นไปทางเครื่องเสียง
อ๋อ
ครับ มากับครอบครัวพอดีเขาก็
ครับผม
ดูรองเท้าดูอะไรก็แล้วแต่มีสินค้าเยอะแยะมากมากมายเลยครับ
ครับผม ครับผมคือคือความชอบของญี่ปุ่นมือสองนี่คือยังไงครับ มัน
ก็คุณภาพ
คุณภาพนะ แล้วราคาด้วยใช่ไหม
ได้ คุณภาพด้วยทั้งราคา อ่าราคาด้วยคุณภาพด้วยครับ
อ๋อ แล้วก็คือส่วนมากก็จะเป็นของดียี่ห้อดีๆทั้งนั้นเนาะ
ได้หมดเลย ใช่ครับ
อืม
ก็ไว้ใจได้ระดับหนึ่ง
อืม ครับผม
<chuckles> ก็น่าจะไม่มีการ อ่า อะไรเขาเรียกว่า เกรดต่ำระดับต่ำ
อ๋อ นะครับอันอันนี้ราคายังไงครับ
นะฮะประมาณนี้ ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ ตอนนี้ประมาณ โอ้ จริง ๆ แล้วถ้าถ้าซื้อสดๆ ใหม่ๆ แพงไหม
ไม่ทราบ ไม่ทราบ
อ๋อ
<chuckles> ไม่ทราบครับแต่คาดว่าน่าจะแพง
อันนี้ร้อยร้อยห้าสิบก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
ปั่นจักรยานใช่ไหมครับ
อ๋อ ผมเอาไปขี่ อ่า ใส่ในงานของผม ครับใส่ในงานของผมมันช่วยได้
อ๋อ ผมว่า
มันช่วยได้
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอยู่เส้นถนนหฤทัยราษฎร์นะครับหทัยราษฎร์นะครับ ผมพูดผิดนะครับคลองถมสุวรรณสุวรรณเกลียวทองนะครับ ตลาดสุวรรณเกลียวทองนะครับ ก็โตเกียวพลาซ่านะครับ ซึ่งผมเคยไปรีวิวมาแล้วนะครับ ที่สมุทรสมุทรสาครนะครับ แล้วก็สาขานี้รู้สึกจะเพิ่งจะมาเปิดใหม่นะ ก็ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เปิดก็เปิดทุกวันหยุดทุกวันจันทร์นะครับ เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ก็เป็นโกดังญี่ปุ่นมือสองนะครับ โกดังโตเกียวพลาซ่านะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในนะ ได้ข่าวว่าที่นี่ อ่า คนมาแย่งกันซื้อจน อ่า ตลาดตรง ตรงนี้แทบแตกเลยนะ เนี่ยนะครับ ตรงมีระบบการจ่ายเงินที่เหมือนห้างนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เดินมั่วเหมือนโกดังทั่วๆไปนะแล้วก็มี เอฟ ซี นะครับ ท่านหนึ่งแนะนำให้มานะครับ ที่นี่ อันนี้คือบรรยากาศนะ ผม <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าจะมีลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ต้องใส่เสียงนะครับ ด้านหน้านี้เป็นจักรยานนะ เป็นจักรยาน
ทำไมมันเยอะแยะอะไรขนาด
เป็นจักรยานนะครับ ดูคนนะ
เนี่ยจักรยานมือสอง
<laughs> จักรยานมือสองเยอะเลย อันนี้คือจักรยานไบเกอร์นะครับ ก็เป็นมือสองลองขับลองขี่ดูนะ เนี่ยครับ คนเยอะมากนะครับ เหมือน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ บรรยากาศนะครับ เหมือนแจกฟรีเลย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นชุดของเล่นนะ ของเล่นเขาจัดเป็นชุดเป็นชุดไว้อย่างนี้นะครับ อ่า ก็ เป็นโกดังแนวที่อยู่ทางสมุทรสาครนะครับ ก็คือบรรยากาศโอโถงนะ ไม่แออัดนะครับ ก็มีพัดลมระบายความร้อนนะ โอ้โห คนก็ซื้อไห เดี๋ยวพาเดินดูคร่าวๆก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะโดนลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวกเครื่องเสียง เครื่องเสียงก็มีนิดหน่อยนะ เนี่ยลำโพงแนวญี่ปุ่นนะครับ ลำโพงแนวญี่ปุ่นมีไม่เยอะนะครับ รองเท้าผู้หญิงนี้ เยอะเลยนะครับ เดินดูก่อน เดี๋ยวผมพาเดินดูก่อนนะครับ อันนี้เป็น เห็นคนเขาเลือกซื้อเยอะนะ อ๋อ เป็นพวก ไขควงนะครับ สว่าน พวก อุปกรณ์ช่างนะครับ คีมล็อกนะ สว่านเล็กๆน้อยๆนะ เออ ซื้อครบ เท่าไหร่เนี่ย ซื้อครบพันบาทลดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ สินค้าก็จะเป็นแนวนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับนะ ตุ๊กตาญี่ปุ่นนี่ก็เยอะเลยนะ เดี๋ยวเครื่องเซรามิกเขาอยู่อีกส่วนหนึ่งนะฝั่งนู้นเลย นี่นี่นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องแก้ว เครื่องเซรามิกต่างๆนะครับ โกดังนี้ก็เป็นโกดังญี่ปุ่นมือสองนะครับ ที่เพิ่งจะมาเปิดใหม่ที่นี่ได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบข้างก่อนนะครับ ก็เป็นพวก ตุ๊กตาญี่ปุ่นต่างๆนะครับสำหรับท่านที่อยากเอาไปสะสมนะครับ นี่ วันนี้พาแนะนำสถานที่นะครับ ถ้า ไม่มีเพลงผมก็จะลงเสียงไปเลยนะครับ ถ้ามีลิขสิทธิ์เพลงก็จะ ใส่เสียงตามหลังนะครับ ก็ติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ จะพยายามเดินให้ทั่วนะครับ เห็นมี รองเท้านี่เยอะเลยนะ เขามีราคาบอก อ๋อเขาจะมีราคาบอกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ ร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบนะมีราคาติดไว้นะครับนะ เขาจะมีราคาติดไว้ อันนี้ส่วนของรองเท้านะครับ นาฬิกา ดูดิครับว่าความสนใจของคนน่ะ ไม่ใช่ว่าของมือสองคนจะไม่สนใจนะ คนมาซื้อเยอะจริงๆเลยมันเข้าห้างเลยนะครับ ด้วยด้วยด้วยที่ว่าเออ อ่าของถูกด้วยของไม่แพงนะครับอันนี้ก็ ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับฝั่งนี้นะ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นตู้ ตู้ไม้ เขาจะติดราคาไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมดูตัวผมดูตัวหนึ่งนะ โอ้อันนี้ อันนี้สองพันห้าร้อยนะครับตู้นี้ตู้นี้สองพันห้าร้อยนะ โอ้ยังสวยเลยนะ เนี่ย งานไม้ปกติปกติพันห้าร้อยนะครับตัวนี้นะ ลดเหลือ ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือพันสองนะครับนะ นี่พันห้าลดเหลือพันสองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู นี่ สวยนะ เนี่ย ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะหนุน เหลือพันสองนะครับตัวนี้ก็ ปกติสองพันสองหมื่นห้านะครับตัวนี้นะ ลดเหลือ สองหมื่นนะครับสองหมื่น โอ้ตัวนี้งานไม้อย่างเนียนนะครับ โอเคนี่ครับถ้าท่านชอบแนว เครื่องไม้นะครับ ถ้าไม่ติดว่ามันเป็นของมือสองของนำเข้านะครับปกติ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เหลือ หกพันสามร้อย นะครับ ปกติ แปดพันห้าร้อย นะครับเหลือ เจ็ดพันสองร้อย นะ งานไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เขาจะมีติดราคาบอกนะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือพันเหลือ หมื่นสองพัน นะครับนี่ จาก หมื่นห้าพัน นะครับชุดชุดนี้เลยนะครับนะ พวกตู้ใน เอาไปตรงหน้าทีวีเนี่ยตั้งของได้เลยเนี่ยตัวนี้นะ ปกติ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับลดเหลือ หกพันสามร้อย นะครับ อันนี้ก็ลดเหลือ ห้าพันห้าร้อย นะครับจาก หกพันห้าร้อย นะครับ ก็เป็น ชุด เฟอร์นิเจอร์นะครับ เหมือนเครื่องไม้ในครัว อันนี้หมื่น หน่วยสิบร้อยพันพันแปดนะครับตัวนี้พันแปด เนี่ยตัวนี้ตัวชุดนี้พันแปดนะครับนี่ ด้านในหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปดูส่วนอื่นบ้างเถอะเพราะว่าเครื่องไม้เดี๋ยวเขามาดูทีหลังนะครับ วันนี้ผมลากยาวนะครับอาจจะเดิน อ่าไม่ทั่วนะ กว้างเลยคนเยอะเลย ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าเขาเริ่มราคาอย่างไงเดี๋ยวผมดูก่อน กระเป๋ารู้สึกเขาก็จะมีราคาติดนะครับนะ ร้อยยี่สิบนะครับบางตัวก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะ เนี่ยครับ นี่กระเป๋านะครับแล้วก็เป็นพวกเครื่องครัว เครื่องเซรามิกนะครับนี่ เอ่อที่โกดังที่สมุทรสาครก็มีแบบนี้นะครับ พวกถ้วยโถชามต่างๆนะครับเครื่องแก้วนี่ก็เยอะนะ แต่ผมชอบใจอะตรงเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์นี้สวยมากเลย งานไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องแก้วนะครับราคาเริ่มต้นก็สิบบาทยี่สิบบาทนะครับ เครื่องแก้วนะครับเครื่องเซรามิกต่างๆนะ แก้วกินเหล้าสามสิบบาทสี่สิบบาท ราคาประมาณนี้นะครับสิบบาทก็มีนะครับถ้าแก้วอย่างเงี้ยสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทนะครับโอ้อยู่ใกล้บ้านอยากซื้อได้นี่ แก้วนี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องแก้วนะครับแล้วก็เป็นพวกเอ่อหม้อ ต้มต่างๆนะสามร้อยห้าสิบ สองร้อยร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบครับ นี่ พวกแก้วน้ำชากาแฟนะครับด้านล่างนะครับ โอ้โหแบบ โอ้เยอะเลยนะครับนี่ แก้วตัวเล็กๆน่าลงน่ารักสามสิบบาทเองนะครับ ยี่สิบบาทก็มีนะ สามสิบบาท ก็แนะนำสำหรับท่านที่อยากได้พวกแก้วนะครับที่จะไป ในบ้านนะครับ เนี่ย โอ้ยเขาเปิดเพลงเนี่ยผมจะ <laughs> ผมไม่มั่นใจว่าจะ โดนลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่านะพี่น้องเอ้ย ถ้าโดนก็ต้องใส่เสียงนะครับถ้าไม่โดนก็เปิดเสียงสดนะครับนี่ พวกถ้วยโถโอชามขออภัยครับ นี่ เครื่องถ้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูราคานิดนึงนะครับ สองร้อยกว่านะ นี่ เป็นชุดอย่างเป็นชุดน้ำชาอย่างนี้ก็มีนะครับประมาณร้อยห้าสิบนะครับ คนที่จะจะเอาไปเป็นของฝากของขวัญปีใหม่ ผมว่าดีเลยแล้วเนี่ย อาจจะเป็นที่บรรจุภัณฑ์มันไม่ค่อย เนี่ยอย่างชุดอย่างเงี้ยร้อยยี่สิบนะครับ สิบบาทนะครับ โอ้พวกถ้วยพวกชามนี่ นี่จานชามนี้เยอะเลยนะครับ ด้านล่างนี่อีกเป็นกองๆนะเนี่ยนะไม่ใช่น้อยๆนะ เนี่ยครับ สิบบาทนะครับสามสิบบาท นี่โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยมาซื้อไปเก็บในตู้เด้อนี่ เนี่ยดูนะ ขอดูหน่อยเห็นไหมครับ คนมา อันอันนี้ผมมาประมาณสักเกือบห้าโมงแล้วนะ คนก็น่าจะเริ่มน้อยแล้วล่ะ คือจริงๆแล้วเปิดประมาณสักสิบโมงนะสิบโมงเช้านะครับ อ่าผมว่าคนน่าจะมารอตรงประตูแบบเยอะนะครับผมมาไม่ทันนะครับคือไปหลายที่นะครับต้องขออภัยด้วย อ่ามาก็มืดแล้วอะ แต่เปิดถึงประมาณสัก สองทุ่มนะที่นี่ ยี่สิบนาฬิกานะครับผมก็ประมาณสองทุ่มได้นะครับก็ยังเปิดอยู่นะ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกเอกสารต่างๆพวกสมุดนะครับ พวกของเล่นน้องๆหนูๆนะฝั่งโน้นนะครับนี่เขาจะมีรถเข็นให้ ใส่เข้าไปขนเข้าไปเครื่องออกกำลังกายนะครับ อ่าเสื้อผ้ามือสองฝั่งโน้นนะครับผ้าห่ม เดี๋ยวนะ ของเล่นต่างๆนะครับอันนี้เป็นของเล่นนะ ก็เป็นโอ้เดี๋ยวผมไปดูพวกนั้น ฝั่งโน้นเห็นมีคนมุงเยอะนะครับ น่าจะเป็นโมเดลนะ ฝั่งนี้จะเป็นพวก โมเดลญี่ปุ่นนะครับโมเดลญี่ปุ่นคือ ตัวการ์ตูนดังในอดีตนะครับ เป็นพวกโมเดล นี่ โมเดลการ์ตูนดังนะครับของญี่ปุ่นก็คือต้องมีต้องมีต้องมีนี่ นะอยากได้ของแท้ของจริงต้องมาที่นี่แหละ รับรองไม่ของปลอมแน่นอนน่าจะเป็น โมเดลญี่ปุ่นนะครับ นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศใน การจับจ่ายซื้อของในโกดังโตเกียวพลาซ่านะครับอยู่ เขตมีนบุรีนะครับผมเดี๋ยวผมเช็คอินไว้อีกทีหนึ่งนะครับ คือตรงนี้ต้องบอกว่าเพิ่งจะเปิดได้ไม่นานนะ เปิดได้ไม่นานนะครับก็มีคนมาให้ความสนใจเยอะจริงๆนะ แล้วพวกนี้มันเป็น ของจิปาถะนะครับ จิปาถะก็คือแบบมีทุกอย่างนะ ก็จะมี ก็จะมีติดราคาไว้เลยนะอันนี้ ที่วัดอุณหภูมินะ ยี่ ยี่สิบบาทนะครับ อืม ก็เป็นพวกบรรจุภัณฑ์มันอาจจะไม่โอเคนะครับผมว่านะมีนาฬิกาพวก ต้นไม้ยังมีเลยพลาสติก นี่ครับ อันนี้คือเป็นของที่มัน ของที่มันกระจัดกระจายแล้วนะเนี่ยพวกนี้นะคือเขาเขาจะจัดโซนไว้ของที่มันอ่าเป็นถ้วยโถโอชามฝั่งโน้นนะครับ นี่โอ้ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับขอขอแนะนำนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับโตเกียว อ่าพลาซ่าโกดังญี่ปุ่นมือสองนะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับมี อ่าพื้นที่สะอาดสะอ้านนะ ไม่แออัดนะครับมีลมผ่านแล้วก็ อ่าหน้าเดินเนี่ยหน้าเดิน เฟอร์นิเจอร์ฝั่งนี้นะครับนะเดี๋ยวผมถ่ายนิดนึง นะครับเฟอร์นิเจอร์ฝั่งนี้นะ แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องถ้วยชาม ตรงที่คนสนใจมากที่สุดก็คือ มุมถ้วย นี่นะครับมุม มุมนี้เลยนะครับเดี๋ยว อันนี้ถ่ายให้ดูโดยรวมนะครับ แต่ผมว่าเฟอร์นิเจอร์น่ะสวยนะครับกระเป๋าก็เป็นที่นิยมนะครับรองเท้านะครับ รองเท้านี่คือแบบ มีทั้งแบบ น่าจะเป็นแบรนด์ดังๆนะนะ กระเป๋านี่ก็แล้วแต่เราจะเลือกแล้วกันนะครับแบรนด์ดีได้ดีทั้งนั้น อันนี้แค่แปดสิบบาทเองนะ รองเท้า รองเท้าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับก็มาเลือกเบอร์เลือกไซส์นะครับ หมวกกันน็อกก็มีนะครับ ครับนี่ก็เป็นความสุขของคนที่รัก อ่า เครื่องเขาเรียกว่า ของมือสองนะครับของมือสองไม่ใช่ของไม่ดีนะครับ ของดีราคาไม่แพงนะครับ อ่า เรียกว่าเอ่อเหมาะกับทุกทุกทุกรุ่นแล้วกันนะครับคือไม่ใช่ว่าคนไม่มีตังค์มาซื้อนะครับคนมีตังค์ก็มาซื้อคือส่วนมากเขาอยากได้ของที่มันอ่ามีคุณภาพนะครับอาจจะอ่าบรรจุภัณฑ์เก่าบ้างแต่ว่า พวกเซรามิกพวกเครื่องครัวเนี่ยผมว่าเหมาะเลยนะสำหรับคนที่อยากได้จานไปเก็บในตู้นะครับนี่ <laughs> คือก็ไม่เข้าใจว่าเขาซื้อไปนะซื้อจานสวยๆแต่เขาไปตู้โชว์นะไม่เอามาใช้นะครับ อันนี้ก็เป็น ความสุขของคนที่มาเลือกซื้อนะครับ โกดังโตเกียวพลาซ่านะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับผม เนี่ยพวกผมอยากให้มาซื้อแก้วเอ่อเซรามิกนี้เยอะมากเลย ถ้วยน้ำชาพวกชอบดื่มกาแฟกาแฟนะครับนี่ โอ้โหเรียกว่าคุ้มแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เฟอร์นิเจอร์นะครับแต่เครื่องเสียงก็ไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวผมเดินไปดูเครื่องเสียงนะครับ มันจะมีเครื่องเสียงอยู่ฝั่งโน้นนะ มันก็จะมีเครื่องเสียงอยู่ส่วนหนึ่งนะแต่แต่น้อยนะครับ เนี่ยครับเครื่องเสียงก็มีบ้างนะแต่ว่าไม่เยอะนะ เครื่องเสียงก็มีมากนะแต่ว่าไม่เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่าโกดังนะครับโตเกียวพลาซ่านะครับ อยู่ในย่านของมินบุรีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเช็คอินไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ขอโทษนะครับ เนี่ยครับคนคนมารอรอจ่ายตังค์นะก็คือ จ่ายซื้อเสร็จแล้วก็จะมาตรง จุดเช็ค ชำระเงินตรงนี้นะครับคือ มีระบบเหมือนห้างนะครับไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าจ่ายแบบมั่วๆนะอันนี้คือ ความครอบคลุมของโตเกียวพลาซ่านะครับ ที่สมุทรสาครก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับผม